ผมว่าผมไม่ปกตินะแต่งตัวเป็นเบคอนมาเล่น Brookhaven ตอนตี 2เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับคุณยมบาลผมผิดอะไร เอ็งเป็นผู้ชายและผมต้องไปซ้ายหรือขวา โอเคไปประตูสวรรค์โอ้มีการเปิดประตูให้กันด้วยฝั่งนี้คือประตูนรกเขาไม่เปิดเขาเปิดประตูสวรรค์ให้กับผมว้าวงั้นผมขอไปสวรรค์นะ เอาล่ะ <laughs> เราเป็นอนัมตเป็ดเราทำความชั่วเราปล้นบ้านมามากมายมาทำไมตรวจหน่อยตรวจหน่อยตรวจหน่อยตรวจชีวิตอดัมตะเป็ดหน่อยวันนี้พี่ลืมสมุดหนังหมาเขาไม่มีสมุดหนังหมาเขาตัดสินใครไม่ได้ว่าเราจะต้องไปนรกหรือสวรรค์พูดมาทำอะไรไว้บ้างตอนมีชีวิตน่ะปล้นบ้านป่วนคนแกล้งหมดประมาณเนี้ยโอ้คดีเราค่อนข้างที่จะเยอะนะยมบาลจะให้เราขึ้นสวรรค์เปล่าวะหรือเขาจะบอกให้เราลงนรกผมว่าไม่พ้นนรกแน่ก็บอกให้เราไปลงนรกแน่เลยเพราะเรามันเป็นอดัมตับเป็ด เอ้ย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 ใจผมเป็นนรกเอ้ยไม่ยอมไปคุณยังไม่เปิดประตูถือว่ายังไม่ลงนรกฉันให้โอกาสไปเกิดใหม่แก้ไขใหม่ <laughs> เฮ้ยใจขึ้นสวรรค์กันหรือเมื่อกี้ยังจะเอากันลงไปนรกอยู่ โอ้เขาขยับกรงให้เรา ให้โอกาสเราไปแก้ไขตัวใหม่งั้นผมไปเกิดใหม่เนี่ยนะโอ้เขามีสมุดหนังหมาแล้วโอ้ ยมบาลคนนี้ใจดีจังโอ้เปิดกรงให้เราแล้วงั้นผมไปเกิดใหม่ก่อนนะครับคุณยมบาลเอ้ยฉันคือตาแก่หัวล้านโรคจิตนะเฮ้ยฉันมาเกิดใหม่ชาติก่อนไม่รู้เป็นอะไรเกิดใหม่มาฉันก็ชอบใส่สูทสีดำดำทั้งตัวเลยสงสัยชาติก่อนฉันคงจะชอบสีดำโอ้นี่ฉันตายแล้วหรือทำไมฉันมาอยู่ที่นี่เอ้ยฉันมาเจอยมบาลอีกแล้ว ตายหรือยัง <laughs> คุณเป็นยมบาลคุณอยู่ในนรกการที่คุณเห็นหน้าผมก็แปลว่าผมตายนะ ผมตายแล้วครับคุณยมบาลผมตายแล้วครับคุณยมบาลช่วยเปิดบัญชีนางมาเลยครับว่าผมทำอะไรไว้บ้างไม่เห็นมีบัญชีเลยมีชีวิตอยู่ทำอะไรไปโอ้ยมบาลเขาถามโหดอีกแล้วว่าตอนเรามีชีวิตอยู่เราทำอะไรไปโกง <laughs> โกงหน้าผมคุ้นๆไหมให้โอกาสไปเกิดใหม่แก้ไขใหม่และอย่าให้มีครั้งที่สองโอ้เปิดประตูให้เราแล้วคุณเป็นยมบาลประเภทไหนเนี่ยส่งคนโกงคนปล้นบ้านคนที่กระทำความผิดไปเกิดใหม่รัวๆเลยโอ้ ร้านหมูกระทะเราไม่เจอร้านหมูกระทะมานานแล้วนะแม่ค้าหมูกระทะโอ้ทุกอย่างมันเป็นใจเหลือเกินร้านหมูกระทะจะต้องมีคนทำความสะอาดอย่างแน่นอนแบบนี้สมัครไปรับแน่นอนเฮ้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 สวัสดีครับคุณคนใต้สวัสดีครับเขาล็อกบ้านอยู่ด้วยว่ะเราเข้าไปมั่วตัวไม่ได้นะสวัสดีครับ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 มาสมัครงานหมูกระทะเอ้ยไอแมวกอโจ <laughs> เอ็งจะมาหิวหมูกระทะอะไรตอนนี้ฉันมาสมัครงานอยู่รับไหมครับรับไหมครับรับไหมรับไหมครับเย่เย่เย่เขาเปิดมาแล้วเย่ โอ้ข้างในร้านตกแต่งธีมคริสต์มาสด้วยนะหลอดไฟแสงสีเต็มไปหมดเลยก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าผมนั้นทำความสะอาดเก่งมากเลยนะครับผมบอกให้ผมทำความสะอาดเก่งมากเลยนะคุณแม่ค้าหมูกระทะพวกเราจะนอนแล้วค่ะอ้าวแต่ก่อนอื่นผมเข้ามาในร้านของพวกคุณแล้วผมต้องทำความสะอาดนะมันคือหน้าที่ผมนะผมขยันกว่าใครนะไว้วันหลังมาใหม่นะคะโอ้ทำไมล่ะครับไม่ได้นะครับผมจะทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมขอหาอุปกรณ์โดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกเลยไม่เป็นไรเราเปิดร้านเป็นของตัวเองก็ได้ไหนๆเราก็เป็นเบคอนเมดสุดน่ารักผมว่าจะต้องเรียกลูกค้าได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเรานั้นทำความสะอาดร้านโคตรเก่งเลยนี่ร้านหมูกระทะของผมเองเฮ้ยผมว่าลูกค้ามันต้องดีแน่เลยนะครับ เพราะข้างหลังผมก็เป็นร้านที่แบนผมนี่แหละ แม่ค้าหมูกระทะกับร้านหมูกระทะของเขาไอ้คนอื่นเนี่ยคุณให้เขาเล่นด้วยได้แต่ผมคุณแบนผมคุณสร้างคู่แข่งร้านของคุณออกมาแล้วล่ะหมูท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 ะ139ครับหมูทะหมูทะแย่งลูกค้าครับหมูทะหมูทะครับหมูทะหมูทะหมูทะทางนี้ทางนี้ทางนี้หมูทะ การตลาดยังไม่ได้ผลเท่าไหร่วะสนใจหรอ สนใจหรือเปล่าคุณเอ้ยแม่ค้าหมูกระทะ อ๋อ อะไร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  คู่แข่งแบนแบนแบนอย่าเข้ามั่วอย่าเข้ามั่วเดี๋ยวร้านผมสกปรกไม่อร่อยหมูเน่า <laughs> ไอ้ร้านหมูเน่าเอ้ยเราไปทำให้คุณไม่พอใจเหรอคะใช่ ใช่แล้วคุณทำให้ผมไม่พอใจโอ้ หวานกันเหลือเกินผมรู้ละวิธีตัดคู่แข่งผมกลับสเปาแป๊บนึงบ้านหลังที่16มีหมูกระทะ no เราตั้งทัพบ้านหลังที่16มีหมูกระทะ เราตั้งทัพ <laughs> เราทำลายคู่แข่ง นี่ หลัง11หมูทะอร่อยอร่อยเราเขียนให้หมดเลยเรานี่มันการตลาดยอดเยี่ยมในการทำลายคู่แข่งจริงเลยว่ะร้านคุณปิดไป <laughs> ปิดไปร้านคุณอะปิดไปเพราะคุณไม่รับผมเข้าทำงานทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยหมูเราไม่ได้เน่านะคะเราปิดร้านแล้วมีคนทำให้ร้านเราเจ๊ง <laughs> คุณได้ พยาบาลอะไรแล้วหรือยังผมมาสมัครครับมาสมัครครับ เฮ้ยหมอวิ่งเข้าไปแล้วเฮ้ย ผมเข้าไปได้ไหมตรงโต๊ะนี้ไหมคุณจะคุยกับผมตรงโต๊ะนี้ไหมโอเคโอเคเขามาละ เปลี่ยนชุดผมไม่ได้มาสมัครเป็นหมอครับ <laughs> ดูชุดผมก็รู้นะว่าผมไม่ได้มาสมัครเป็นหมอ ผมเป็นคนทำความสะอาดน่ะดูที่ผมยืนท่าไหนตอนนี้ <laughs> แบ๊วมากเลยเบคอนผมมาทำงานเป็นคนทำความสะอาดครับคุณหัวหน้าหมอคุณจะรับผมหรือไม่จ้องมาที่ตาผมหมอ ผมไม่ได้เป็นหมอรับอยู่โอเคหมอค่อยคุยกันได้อยู่วะจ้องมาที่ตาผมจ้องตาจ้องตาจ้องตาผมหมอฟังผมผมขอเงินเดือนเท่าหมอเข้าใจไหม จ้องที่ตาผมคุณหมอ จ้องที่ตาผมจ้องที่ตาผมไอหัวรถโอเค <laughs> ต้องอย่างงี้สิว่าหมอผมขอเงินเดือนเท่าหมอนะเว้ยมาสมัครงานค่ะ คนมาสมัครงานเต็มเลยอันนี้ห้องประชุมนะผมไปทำความสะอาดก่อนเงินเดือนผมเท่าหมอนะอู้แลบแลบแลบทำความสะอาดทำความสะอาดโอ้โอ้โอ้ทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่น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 เอ้ยทำความสะอาดทำความสะอาด ตรงไหนสกปรกบ้างเอ้ยตรงหมอเหยียบในสกปรกครับเอ้ยหลบหลบหลบเว้ยหลบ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 หน่อยเว้ยไอ้หมอหลบหน่อยหลบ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 ตรงนี้มันพื้นสกปรกครับคุณหมอหลบ ทำดีทำดีทำดีเชื่อฟังกันหน่อยวะผมคนทำความสะอาดนะเว้ยคุณเจ้าของโรงพยาบาลต้องเชื่อฟังผมดิ หลบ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 เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ หลบหลบไอ้หมอหัวกระโลนเดี๋ยวตบเลยหลบหลบหน่อยโลน หลบเอ้ยทำความสะอาด หลบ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 หน่อยหลบหน่อยลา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 ทำความสะอาดใต้โต๊ะหมอใช่ไหมใต้โต๊ะหมอดูดจุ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 ดชั้นล่างยังไม่ทำความสะอาดเลยเอ้ยไอ้ปลาหลามเป็นไร หลามหลามเป็นไรเฮ้ยไอ้น้องหลาม นอนชักอยู่ตรงเนี้ยต้องเรียกหมอไหมเราเป็นแค่คนทำความสะอาด ช่วยอะไรหลาม ด้วย หลามขาดน้ำโอ้ใช่ฉลามก็ต้องการน้ำใช่ไหมได้เลยคุณฉลามเดี๋ยวผมเอาน้ำให้ น้ำปั่นแทนได้ไหม <laughs> น้ำปั่นครับคุณฉลามเดี๋ยวผมช่วย อร่อยจังเลย เอาดีขึ้นไหมครับคุณฉลามอ้าวถ้ายังไม่ดีอีกแก้วหนึ่ง ดีขึ้นไหมครับ เฮ้ยผมเป็นห่วงอาการคุณฉลามมากเลยเขาดีขึ้นไหมครับคุณพยาบาลเขานอนชักแงกๆแบบนี้ หมอรักษาไอ้หลามทีไอ้หลามมันเป็นอะไรไม่รู้มันนอนชักแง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 ก นี่เดี๋ยวรักษาให้ดูคุณหมอกำลังรักษาอย่างสุดความสามารถ เฮ้ยไอตัวนี้ก็คอยรดน้ำให้ไม่ให้ฉลามขาดน้ำเอาละถึงเวลาที่เราจะต้องจริงจังในการทำหน้าที่ของเราแล้วถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่เมด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีฟ้าผงฟ้าผ่าด้วยกลายเป็นฉลามย่างซะงั้นหมอเขาแค่ขาดน้ำหมอทำอะไรลงไป หมอเขาตายแล้วหมอ เขาตายแล้วหมอ หมอจะทำการวินิจฉัยอะไรอีกวะเนี่ย หมอ เขาตายแล้วครับแกทำอะไรหมอ <laughs> เขาแน่นิ่งเขาไม่คุยกับเราแล้วหมอเขานอนแน่นิ่งไปเลยอะครับคุณหมอ เขาตอนแรกเขาขาดน้ำเฉยๆอะตอนนี้คือเขานิ่งไปเลยอะมาสมัครงานค่ะโอ้ยไม่ดูเวลาเลย <laughs> ไม่ดูเวลาเห็นไหมหมอกำลังยุ่งกับการชุบชีวิตไอ้ฉลามเนี่ยดับไฟก่อนที่เขาจะกลายเป็นฉลามย่าง <laughs> ไอ้หมอ โอ้ยเขาบอกให้รีบดับก่อนที่เป็นฉลามย่าง มันทันไหมเนี่ยผมได้กลิ่นอะไรหอมๆก็ไม่รู้ใครขายหมูปิ้งวะหรือกลิ่นไอ้ฉลามไหม คุณฉลาม นอนแน่นิ่งไปเลยยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย ไก่ป่วยโอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยมีแรงโอ้เตียงมันเต็มใช่ไหมครับคุณพยาบาลเตียงมันเต็มใช่ไหมครับเตียงมันเต็มกว่าจะมาได้ตายละผมต้องไปเรียกหมอ <laughs> ผมไปเรียกหมอก่อนเดี๋ยวมา โอ้ยงานที่โรงพยาบาลนี้มันช่างเหนื่อยจริงๆเลย ไหนเขาคุยอะไรกันอยู่ที่นี่เรียนรู้อะไรกัน คุณประชุมอะไรกันผมเป็นแค่คนทำความสะอาดนะครับคุณหมอหมออะไรอีกมีคนป่วยไงตามมาตามมาตามมามันเกิดเคสแล้วครับคุณหมอไปไปเราต้องการคุณคุณหมอไปเลยไปเราต้องการคุณ เรามีไก่ป่วยมาเพิ่มหนึ่งคนไก่ป่วยไม่มีแรงเดินก็เลยวิ่งมาหาหมอเดี๋ยวไม่มีแรงเดินแล้ววิ่งมาหาหมอ <laughs> หมอก็สงสัยเหมือนกับเราว่าไม่มีแรงเดินแต่ดันมีแรงวิ่งแปลกๆพอดีมันไม่มีแรงเดินไอ้นี่กวนตีน <laughs> หมอเราทนไม่ไหวละเดี๋ยวโดนหมอนะเว้ยหมอเรานี่มันนักเลงเก่านี่ว่าเอาว่ะไอ้นี่กวนตีนหมอเราไม่ตลกด้วยนะหมอคนนี้เขาจริงจังนะเขาจะมารักษาคุณนะรักษาเขาไปก่อน ให้ใครอ่ะผมเหรอผมเนี่ยนะต้มเลยไหมครับหมอให้รักษาขาไม่ใช่ให้ตัดขาแม่บ้านดูแลสถานการณ์ด้วยนะมีอะไรเกิดขึ้นฟ้องหมอที่ห้องได้เลยได้เลยครับคุณหมอ